มานะครับ ใบเก่านะครับ ใบเก่าไปนะครับ ใบใหม่มานะครับผม ตัวนี้เป็นท่อ burnout นะครับอันที่จะเปลี่ยน ตัวใหม่แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับเขาเรียกว่าทรง เอส ซี นะครับผม ใครอยากได้ท่อ burnout ก็ สนใจก็สอบถามได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นตัวแทนอยู่ครับ ตัวนี้เป็นคอสามนิ้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ เมื่อกี้เมียผมพูดมาถูกต้องนะสำหรับใครที่รถเดิมๆนะ รถเดิมๆแล้วมาเปลี่ยนท่อนะ ถ้าอยากให้วิ่งดีนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณต้องไปจูน ซี โอ ทู นะครับ ถามว่าจูน ซี โอ ทู จูนที่ไหนนะครับ จูนที่ศูนย์ จูน ซี โอ ทู นะครับ ตามที่ศูนย์เขาแจ้งผมมาว่าพอเปลี่ยนท่อปุ๊บ นะครับ ตัว ซี โอ ทู เนี่ยมันจะมาคำนวณค่าไอเสียนะครับ ทีนี้มันจะไม่เหมือนค่าเดิมของท่อเดิมนะฮะ เราต้องไปจูนนะครับ เพื่อปรับสมดุลของเครื่องยนต์นะครับ ให้เหมาะสมกับท่อไอเสียที่เราเปลี่ยนมานะครับ ก็เลือกจูนไฟจูนอากาศจูนน้ำมันอะไรประมาณนี้นะ ท่อคุณก็จะรู้สึกว่าใส่แล้วถ้าถ้าไม่จูนนะครับ ต้นหายกลางหายปลายหายหายแม่งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าใส่ใส่จูน ซี ทู ไปแล้วนะครับ ก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ฮะ เจโด เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ เสร็จนะครับ ว่ามันจะสวยแบบไหนครับ มานะครับ หลังจากเราเปลี่ยนใบเดิมออกนะครับ ใบเก่าออกนะครับผมประกาศขายลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยฮะตัวนี้ ส่ง เอ อาร์ Austin Racing นะครับ สวยมากเสียงตัวนี้เสียงเหมือน อาร์ วัน เลยนะ เสียงท่อเนี่ย แล้วก็ผมเปลี่ยนใบใหม่แล้วนะครับผม เป็นทรง เอส ซี Project คอสามนิ้วนะครับผม นี่ทรงประมาณนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ สตาร์ทเฉยๆนะ ไม่ขออนุญาตเบิ้ลนะครับ เอาแค่เสียงสตาร์ทนะ อันนี้ท่อผมเป็นคอ full นะครับ นี่ฮะ ไม่มี cat แล้วนะ เป็นคอ full เอาเลย เสียงประมาณนี้ฮะ ก็ไม่ดังมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมสั่งสเปค นะครับ ตัวนี้จะมีไส้นะครับผม ตัวนี้จะมีไส้อยู่ข้างใน อันนี้ผมสั่งสเปคใส่ไส้ไว้ แล้วก็ตัวปลายออกนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับออก สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น สองจุดห้า นะครับ ปลายออกนะฮะ แต่รูเดิมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น สอง นิ้ว นะครับ ของเดิมเป็น สอง นิ้ว อ่า อันนี้เป็น สอง นิ้วนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมเลือกเป็น สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ใส่ไส้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็มีไส้นะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็มีไส้นะครับ ตัวนี้มีไส้เหมือนกันนี่ไส้ใส่เข้ามาในนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะส่งให้นะครับผมใครที่สั่งไว้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่สนใจนะครับ ท่อ burnout นะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับนะฮะเรามีบริการติดตั้งด้วยนะครับผม นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทสำหรับ slip-on นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน จนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับท่อ slip-on ไทเทเนียมนะครับถ้าถ้าคอ full ก็จะแพงกว่านี้นะครับ คอ full ก็จะมี ถ้าเป็นท่อคอเลต full ก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆนะฮะ ถ้าเป็นคอ full ไทเทเนียมก็มี สองหมื่น กว่านะครับผมใครสนใจนะครับสามารถ แชทมาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ